สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอออนครับวันนี้ อ่ะเราจะมา ปลุกเสกรถเกี่ยวกันครับปลุกเสกรถเกี่ยวคันของผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นของปลาเราครับกำลังเอางูออกนะพี่น้องนะงูขึ้นครับ เดี๋ยวปลุกเสกคันนี้ก่อนเฮ้ยใส่เบอร์สิบก่อนเด้อมันอยู่ช็อตตัวน้ำปูเอกเอาออกก่อน ถอดออกก่อนมันอยู่ช็อต เออ เนี่ยปลุกเสกคันนี้ก่อนครับขั้นตอนแรกเลยนะพี่น้องนะ เพราะว่าโอ้ยจื่นคือจังซ้ำเห็นแหละพี่น้องเอ้ยเบิ้ง แกครับ เบอร์เอาพอพอพอตัวเล่าพอตัวเล่า กดตัวไทยเบอร์สิบสาม ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะพี่น้องนะเพราะว่าจอดมาตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบหกพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ของปีที่แล้วนะพี่น้องย้ำว่ายี่สิบหกพฤศจิกาของปีที่แล้วนะครับเพิ่งจะมาสตาร์ทวันนี้ครับ มาดูกันว่าเอ่อ ตัวแรงของผมจะสตาร์ทติดไหมนะพี่น้องนะ สำหรับคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับนี่ เปลี่ยนโซ่ครับเปลี่ยนโซ่ครับอันนี้เออเป็นโซ่แมงป่องครับ เป็นโซ่แมงป่องแท้ครับก็จะเปลี่ยน ยกชุดไปเลยครับ จัดใหม่จัดเต็มไปเลยนะพี่น้องนะ
นี่เลยจำเพื่อนเลย
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบบด้วย
พูดอะไร ได้แล้วบ่ ไหนยัง อ่ะเดี๋ยว ตั้งลำก่อนนะพี่น้องนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองสตาร์ทดูนะพี่น้องนะ ให้ตีเราดูตรงนี้เด้อ
แล่นแล่นตัวมากก็ได้
ดับออกไปดึงจับไปเลย
น้อยว่ะ
ไป
โอ้ยใส่หัวแบบซ้ำนั่นสองคน
เยอะแบตไม่อยู่
เนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยไอ้หมัน
หัวพี่หัวนาไหม
บ่คนนี้
หมุนหมุนตกไหม
ว่า
หัวหลวม ใหญ่
เอายังแน่นมันลงไปมันแน่นบ่
ว่ามันบ่ดี
ฮะ
มันบ่ดีหรอก
หัวมันไง บ่มันอยู่กันหรอบ่ ดูดูแล้วต้องแหนอยู่
แม่งมีฮอดที่เก็บตัวน่ะ เก็บมันอยู่น้ำรถ
เราไปฆ่าพวก
ไปในบ้าน
ได้บ่
อันนี้มันได้ไหนเนาะ เราจะมาเฮ็ดเยี่ยมหัว เอาหัวนั่น เอาออก
เราเนี่ยมีกันบ่
ใช่แล้วห้องน้ำมีอ่างอย่างข้างนอก
ของ
วงอาบ
ของล่างที่มือล่าง
ทางน้ำฝนจริงแล้ว มันตรงกับเรา
มึงไปเอาที่สองหลอมมาใส่ขึ้นไปเลย
เดี๋ยวมาได้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเลย
เดี๋ยวเอาเอามาลงคันนี้กันบ่
เดี๋ยวเนาะ มันไปท่าไหนวะ เขาอยากมาทำอีกเนาะ
เดี๋ยวออกมาก่อนเลย
เอาถึงต่อแม่โคมึงแล้วออกก่อนเนาะ
เอาคันนี้กัน
เดี๋ยว แม่โคเนี่ยเขาก็ถอยถูกเขาอย่างเงี้ยยากเลยท่านะ โยก
เนี่ยเป็นนั้นว่าออกไปแล้วครับหนึ่งลำครับ
เออว่ะ
โล่งเลยครับ พี่น้องออกไปแล้วหนึ่งลำเหลืออีกหนึ่งลำครับ
เฮ้ยพระเอกกูนี่ตอนบักตองเนี่ยเอาเด็กเขาเดี๋ยวกูจะไป
เหลือเดี๋ยวกันนี้ปลาเราจัดเองครับ
เบิ่งกูกันนะ
<laughs> กันบ่งูกับอันเสือเด้อฟงออกกู
เดี๋ยวกูเปิดที่น้ำมันกูยกมาได้ใส่พ่อมีบ่นี่
เช็คเบิ่งน้ำมันก่อน
ตัวลาเบิ่งน้ำมันตัวลาเบิ่งล่ะ
โซล่ามีอยู่นะ
มันยังไง
เอาว่างมันนั่นมันหยอดโซ่ซิ ต่อไปครับก็จะเป็นคันนี้ครับของผมก็ เดี๋ยวมาดูคันคันแรงก่อนนะพี่น้องนะบื้อคันแรงก่อนครับ รถใช้งานครับรถใช้งาน นี่ ออกมา ลืมตาอ้าปากได้แล้วครับนี่ พี่น้อง หลังจากจอดมาเอ่อประมาณ สิบเอ็ดเดือนนะพี่น้องสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนครับนี่ ตอนนี้ก็ ออกมา เตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวออกล่านะพี่น้องนะ โอ้แสงแรงไปหน่อย ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะเฮ้ยย่องรถเจ้าของก็เป็นมานี่ ยังเหลือของปลาเราอีกครับพี่น้องหนึ่งคัน กำลัง modify อยู่ครับแล้วก็เราก็จะเอาเจ้าการกล้วยเข้าครับรถเสียเต้ยก็ออกมาแล้วครับ ตอนนี้ หลายคันเสียเหลือเกินครับวันนี้ โอ้ เดี๋ยวต้องเอาคันนั้นออกก่อนครับเพราะว่าเราจะต้องเอาแมคโครมาไว้ฝั่งนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องค่อยๆดูครับเพราะว่าพื้นที่มันแฉะครับฝนมันตกตลอดเลยพี่น้องห้าวันแล้ว เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ผมต้องล่ำลาพี่น้องไปก่อนเนาะเพราะว่าจะต้องไปช่วย เอ่อปลาเราคันนั้นครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้บ่าวเอวอนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับพี่น้องนะ อ่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้อ่ะสวัสดีครับ